ถ้าเริ่มหลังเหรอ ขอไม่เปลี่ยนมือแล้วกัน
เปลี่ยนสองครับผม
ครับ เอาเลย
ไม่น่าเปลี่ยนเลย
<laughs> ตัดครึ่งตลอดทั้งเกมนะ สบายสบาย ชิว
ผม โอเค เริ่ม turn ครับผมจั่วสองครับ หนึ่ง สอง
ๆอือฮึ
ความเจริญครับผม
ได้เอาเลย
หนึ่ง สอง ฮ่าอะไรเนี่ย วางวีรชนแบงค์ครับ
อือฮึ โอเค
อืมหลังจากนั้นผมจบ turn แล้วครับเจ็ดนะครับผม
ส่วนหนึ่งครับ แปะแบ่งแยกดินแดน
เรียบร้อยแล้ว
จ่ายสองมีเงาแงทำอะไรไหม จ่ายสี่เนี่ยเออ
ไม่ทำครับผม
เส้นบ้ายจวดสองครับ
โฟกัสกล้องแป๊บนึง
จ่ายสามปีคครับทำอะไรไหม อีสานซิงเกิลปิ๊ก
ครับผม
สูบสาม เอาแดงขึ้นมือ จากนั้นล้มโต๊ะครับทำอะไรไหม
เชิญเลยครับเชิญเลย
โอเค ทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้
<laughs> ล้มโต๊ะไปจะเอาแลนขึ้นมาทำไม
นั่นน่ะสิสูบไว้เตรียมของไว้ แล้วจบเธอเลยครับ
จั่วสี่ หนึ่งสองสามสี่โอเคครับผมเริ่ม turn มาครับจั่วหนึ่ง <laughs>
อืม
แต่แรงครับผม SD พาซ่าครับ
ไมโครพาซ่าเปล่า
SD พาซ่าหมายถึง เมกาพลาสติกเมกาพลาสติก
โอเค
สะพานพลาสติก
โอเค
พูดผิด ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับผม
ได้ได้
ทิ้งเป็นอย่าให้มีครั้งที่สอง
ครับ
ผมหยิบมาเป็น แหมว่า อยู่นี่ไง แกงส้มครับผม
โว้เล่นแรงกันซะแล้ว
แล้วก็เอาแกงส้มติดให้พริกเลยครับ
โอเค
ปิ๊กมี power 3ไม่ใช่เหรอครับ
สองครับ
หรือว่าสอง
สองสองสอง
อ๋อสองอ้าวเอาแล้วไง ใช้เปลืองแล้วไงเรา <laughs> ไม่เป็นไร
เช็คก่อนเลย
บนมือมีกี่ใบครับเออมีสี่เนาะ
ครับมีสี่มีสี่
ตี100ครับผม
ครับ เป็น
และผ่านเลย
ไม่นามาตัวหนึ่งครับ ไม่นามาอีกหนึ่งโอเค ผมแปะโคกอีสานนูนทำอะไรไหม
ไม่ทำครับ
จ่าย3ลงเปอร์ครับทำอะไรไหม
ไม่ทำครับผม
กดเทคครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ว่าเก็บอะไรดีบ้าง ต้องเก็บเนี่ยแหละ โอ้โห ปิ๊กอยู่ในสุสาน4ใบจะบ้า เอ้ย ได้อยู่ เพราะเรามีเวท1ใบ อ่ะ เก็บไปเลย3ใบ3ใบ โอเค เก็บนี่นะ6ใบ
โอเคครับผม
ครับ
อยากเล่นเด็กอีสานแต่เงินไม่ถึง
ตัวหนึ่ง แล้วก็ใช้ธรณีสูบ3ครับ
ครับผม
พาวเป็น5พาวเป็น5พาวเป็น5เทคของอีสานซิงเกอร์ครับ เมื่อครบเงื่อนไขแล้ว ดวลปืน ใช้รีแอคไม่ได้ ปั้ง ยิงเลย แล้วก็เปิด1ไลท์
ไปครับผม เอื้อ
แต่ไลท์ไม่ทำงานนะ
เป็นไม่นั้นม่วงครับผม
โอเค ไลท์ไม่ทำงาน
ไลท์ไม่ทำงานเหรอครับ
ใช่ เมื่อ เป็นเทคของอีสานซิงเกอร์เปอร์ครับ เทคจะไม่ทำงาน
โอเคครับผม
ไลท์จะไม่ทำงาน ใช่ เมื่อชนะในช่วงเมนฟีด แบบเสือข้ามหนึ่งใบ แล้วก็มือมีกี่ใบนะครับ
มี3ครับผม
มือมี3จบเธอเลย
ครับเข้าเทิร์นครับจั่วหนึ่ง
เช็คสุสานหน่อยนะ ครบไหมเงื่อนไขโอเค
ทำอะไรได้
ครบเงื่อนไข
กดเทคสะพานพลาสติกครับผมทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับ
ได้ครับ ได้
เป็นชาวปัญญาลิงครับผม
โอเค
หยิบมาเป็นหยิบเป็นแผนการครับ
แกงส้มอีกแล้ว เหลือ 1เอง
หลังจากนั้นเอาแผนการไปติดเลย
โอเค พาวเหลือ1เนาะ มันลด2
ครับผม
โอเค
ผมเอาเลยดีกว่าจากนั้นครับผมผมเปลี่ยนแลนด์ครับผมเป็นหมู่บ้านเห็ด
หมู่บ้านเห็ด เหลือ0ตาย
เรียบร้อยหลังจากนั้นจบเทิร์นครับผม
ส่วนหนึ่งครับ ทิ้ง1ครับ จากไอ้ เอ้า ทิ้ง1ไม่ได้นี่หว่า จบเธอเลย
ครับผมมือสองครับจั่วหนึ่ง จบเธอเลย
ตัวหนึ่ง นั่งมองหน้ากันอีกแล้ว จ่ายสี่ครับเปอร์ทำอะไรไหม
ไม่ทำครับ
กดเทคโคกอีสานนูน สอง แล้วก็ สามสี่ ห้าห้าใบ
อยากเล่นเด็กอีสาน เด็กอีสานนี่เล่นง่ายมาก มันเอาไปผสมอะไรก็ได้ แค่ใส่อุลิวัน แล้วก็ปิกอีก4ใบ แล้วก็เปอร์อีก1หรือ2ก็ได้ แล้วไปเล่นกับเด็กอื่นได้เลย
ใช่ ใช่ใช่มันดีตรงเนี้ยแหละ
ลูปได้
ใช่หลุดได้เลย อ่ะตัวหนึ่ง ตีหนึ่งบ้างครับทำอะไรไหม
ไม่ทำครับ
จบเทิร์นครับ
แม่นาแบงค์ เข้าเทิร์นจั่วหนึ่งครับผมจั่วจากแม่นาแบงค์ครับ Christmas เปอร์มีเท่าไหร่นะครับ
เปอร์เหลือหนึ่งครับ
จ่าย4เจมครับผม
ครับ
ลงเป็น พี่รีพี่วิวบอย
อืม รีวิวบอย
พี่แล้วก็ติดตุ๊กตางูพันคอครับ
เป็นสองโอเคครับ
บนมือมีกี่ใบครับผม
มือมีสี่ครับ
เล่นเฟสครับ พี่บิวบอยครับผม ตีครับ
ขอ จ่ายสี่ครับนักรบพร
ครับผม ใช้คว้าปืนมายิงหมีครับ -1
ลบนักรบพรนะโอเค
นักรบฮอนเริ่มต้นมามีเท่าไหร่นะครับ
เหลือหนึ่งอยู่แล้ว
มี1 1โอเค จากนั้นหยิบเมื่อใช้นี้
หยิบไปเลยครับ
-1แล้วก็หยิบใบหยิบเป็นใบนี้นะครับ
โอ้ยแผนการด้วยอ่ะจบเทิร์นแล้วบอกนะครับ
จบเทิร์นครับผม
จบหนึ่งครับแล้วก็ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ เทคยังไม่เกิดต้อง เปอร์ครับสูบสามเออเกิดแล้วนี่สูบสามเนี่ย โอเคใช้เทคครับ เก็บหกเลย
เอ้ยลืมต้องมือไว้
ตอนนี้เผา
ครับผม
บวกอีกสองนะครับ
ครับผม
เผาบวกอีกสองเป็นสามแล้วก็ เดี๋ยวนี้นะครับจวนหนึ่ง จ่ายสี่ครับสามพระภูมิ ทำอะไรไหม
โอเค เอาเลยครับ <laughs> เอาเลยครับ
ได้ลำแล้วได้ลำแล้วได้ลำแล้วไปเลย
เขาได้ดำ ส่วนเราได้หลับ
<chuckles> เกือบหลับแต่กลับมาได้ ไปเลย
อาจจะไม่กลับมาอีกเลย
<chuckles> อ่ะโดดครับทำไม่ทำอะไรเนาะ แล้วก็เทคของโคกอีสานนูนติดอยู่แล้วนะ
ครับผม
เดี๋ยวเราตอนนี้แรก3เป็น6 6พอเราสูบไปแล้ว3เป็น6 3เป็น6ดวลปืนครับ ใส่รีวิวแมนรีแอคใช้ไม่ได้นะ โอเค แล้วก็เปิด1ไลท์ไม่ทำงาน
ครับผม ชึบ เป็นอะไร มิมี่
โอเคครับ จบเธอเลย จาก1 เหลือ 4อ่ะ
ครับมือหนึ่งครับผมจั่วสองครับ
พาว4พาว 4
หนึ่ง สอง
สามี1
จ่ายสี่ครับผม อินสไนเปอร์ครับ
ได้เลย จะเตะใครกันซะแล้ว
ศาลพระภูมิพาวเท่าไหร่ครับ
1ครับ แปะซะนะ ไอแผนการแกงตะปูส้มอะไรนะ <chuckles>
แปะอยู่แล้วครับผม รับไป
แปะใส่สารนะ
ครับผม
โอเค
จากนั้น กินครับผม เตะไข่หนึ่งครับ
เตะไข่ให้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 โอเค
เกมแล้วจังหวะนี้ จบเทิร์นครับผม
อยากได้ ตัวหนึ่งตัวจากไรอีกหนึ่ง
มือศูนย์ <laughs> เด็กมีม
จริง อ่ะ จ่าย3ลงนรกพร
โอ้
เก็บ6ครับ
ครับผม โอ้โห
สับ
หลุมโล่งเลย หลุมโล่งเลย
ยอดอ่ะ ไม่ได้ใส่เลือกจนด้วยนะ เด็กเนี้ย ตัวหนึ่ง เพราะว่ามีพี่หน่วง เทคเปอร์ครับ สูบ3โอเค พาเป็น6แล้วก็โคกอีสานนูนดวลปืนครับ ปัง
ปัง ปืนระเบิดครับ
โอเคครับ เปิด1ไลท์ไม่ทำงาน
หนึ่ง
ฮอนตีครับ
ศูนย์ครับเอาเลย
ฮอนตี แล้วก็ตีบ้านครับ
จบเกมครับผม
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ มันคือเด็กอะไรอ่ะ